เฮ้ย
อะไรอ่ะ
หายไป
เฮ้ย
หายไปเกินครึ่งอ่ะ มันกัดเลยครึ่งเลยเนี่ย
นะ โอ้โหย
ปลาไหลตวงเหลือแค่นี้เอง
ไหนไหนไหน ไหนตัว โอ้นู่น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 ชะโดจริงๆครับ โอ้โอ้โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชแล้วก็ ในพลานมิตรคนเดิมนะครับนู่น <laughs> วันนี้แบกคันเบ็ดคันยาวอีกแล้วนะ <laughs> ชะโงกมองหมายเหรอนายพราน
อืมดูไม้เนี่ย
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
ปักเบ็ดชะโด
ปักเบ็ดชะโด มีคันเบ็ดมาเจ็ดคัน <laughs> เรามีเหยื่อแค่เจ็ดตัวนะนายพรานเนาะ
มีเหยื่อมาน้อย
อ่ะ ดูครับ เหยื่อของเราเป็น ลูกปลาไหลนี่ ก็ เดี๋ยวตามไปลุ้นกันครับเจ็ดคันคลิปนี้นี่ จะได้เรื่องหรือเปล่าวันนี้มาแต่เช้านะนายพราน เจ็ดโมงนะ <laughs> หมายนี้นี่ เด็ดแน่นอนแล้วนายพรานเนาะ เคยได้ใหญ่ๆกันไปหลายรอบแล้วใช่ไหม
ตัวนี้ได้ สองสามตัวแล้วมั้ง
<laughs> แล้วก็ ต้องลงน้ำไปเอาอีกก็ตั้งหลายรอบเหมือนกันนะหมายนี้นะ <laughs> เหยื่อปลาไหลนี่เด็ดแน่นอนครับปักเบ็ดชะโด เหมือนเดิมนะครับเบ็ดของเราก็คือจะเป็นเบ็ดคู่เบ็ดสองตาครับ เหยื่อปลาไหลเราก็จะเกี่ยวหัวเกี่ยวหาง กันสำหรับว่ามันกัดไม่ตรงเบ็ดนะครับ <laughs> เบ็ดคู่ก็จะช่วยให้ มีโอกาสที่ปลาชะโดกัดแล้วจะโดนเบ็ดง่ายขึ้นครับผม ปักเสร็จแล้วก็ต้องมัดโคนมาอีกใช่ไหม
ต้องมัดโคนไว้หน่อย
ไม่อยากลงน้ำแล้วนะ
เก็บลงน้ำ
<laughs> หนาวหนาวด้วยอย่างนี้เนาะ <laughs> เอาเรียบร้อยครับผม ตรงนี้นี่ คลิปก่อนนู้นเราก็ได้ตัวไปเนาะ
ตรงนี้ได้ตัวไป
<laughs> ก็หมายมันจะเป็นคลองครับ ตรงนี้นี่เป็นคลองสาขาของ คลอง ท่าเลื่อนอีกทีอ่ะเขาเรียกว่ามือคลองนะอย่างนี้นะนายพัน คลองเล็กๆครับแต่น้ำลึกอยู่นะนี่
ลึกนะ
<laughs>
ไม่ใช่ตื้นๆนะตรงนี้
เราจะปักไล่จากคลองเล็กเนี่ยออกไปหาคลองใหญ่ครับ ปลาดุกปลาช่อนปลาไหลเนี่ยเด็ดนะเหยื่อชะโดในพาน
อืม
ตัวเนี่ยกำลังเนี่ยแบบเนี้ยกำลังสวยครับถ้าปลาไหล
ของชอบมัน
<laughs> ของชอบแล้วก็ปลาดุกปลาช่อนไซส์ย่อมๆมาเนาะ
อืม
อ่ะไปกันต่อครับผม ยังยังยัง <laughs> สังเกตการดิ้นนะ <laughs> ลมแรงมากครับทาง ตราดทางนี้ครับผม เลือกจุดได้แล้วก็ แต่งซะหน่อยนะนายพานนะ
อืม เอาขยะออกหน่อย
<laughs> ดิ้นดีจริงๆนะนายพานนะ <laughs> ปลาไหลนี่เด็ดครับยังย้ำคำเดิมว่าปลาไหลปลาดุกปลาช่อนนี่ ใครจะล่าชะโดด้วยการปักเบ็ดแบบนี้นี่ใช้ได้เลยครับ ผูกคันไว้ก็เสร็จเรียบร้อย นี่ครับตรงนี้นะ เป็นตัวคลองบ้านท่าเลื่อนคลองใหญ่ครับนี่ ชะโดค่อนข้างจะมีตัวครับคลองนี้ได้กันอยู่เรื่อยๆอ่ะ ให้เห็นหมายหลักเลยนะนี่ แต่ที่เราปักจะเป็นคลองเล็กๆที่มันเป็นคลองสาขาเข้าไปครับ โอเคเดี๋ยวผมตัดคลิปไว้เท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวเย็นๆมากู้กันครับ โดนไม่โดนได้ไม่ได้ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ มาครับผม <laughs> ในพานมาซะ จะมืดแล้วนะวันนี้นะ เบ็ดชะโดเจ็ดคันที่มาปักไว้เมื่อเช้าของเราครับ คันแรก
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
หายไป
เฮ้ย
หายไปเกินครึ่งอ่ะ
คันแรกนะเนี่ย โอ้ยโดนกัดครับ
หายเกินครึ่งเลยอ่ะ
โอ้ยแต่กัดไม่โดนเหยื่อเนาะเอ้ยไม่ใช่กัดไม่โดนเบ็ด
ทำไมถึงไม่โดนเบ็ดอ่ะ
แปลกเนาะ
ดูมันกัดเลยครึ่งอ่ะ
เอาวางเอาวางเอาเหยื่อวางใส่ฝ่ามือ กับตาเบ็ดด้วย
เนี่ย
เนี่ย
มันกัดเลยครึ่งเลยนะ
นะ โอ้โห
ปลาไหลตัวเหลือแค่นี้เอง
แม่ตาแรกก็โดนเล่นงานแล้วครับ โอ้ยังไงนะนี่เนาะ
ก็ห่างกันประมาณนี้นะ
อ๋อ อ้าว เหลืออีกหกคันครับไปไป ไปดูกันต่อ นี่ ตามมาตามมา แสงก็จะมืดแล้วครับ โดนครับคันนี้ดู เนี่ยกล้อง เห็นไหม
เห็นเห็น
โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยครับปลาช่อน แม่ แต่น่าจะตายนะ โอ้แต่ตัวใหญ่มากครับ นี่ ดูนะครับ แม่ ปักชะโดแต่โดนปลาช่อนตัวงามเลยครับดู โอ้โห นี่ เห็นชัดไหมแม็ก
เห็นชัดชัด
โอ้โห น่าจะเป็นโลครับตัวนี้ มากู้สมืดนะปลาตายไปหายแต่ว่ายังสดอยู่ครับนี่ นี่ยังสดเป๊ะๆเลย เอาได้หนึ่งตัวครับผม <laughs> แม่ ปักชะโดครับชะโดไม่ได้นะวันนี้ ไอตาแรกที่ถ่ายให้ดูอ่ะกัดปลาไหลไป เกือบหมดตัวเลยนะในพาน <laughs> แล้วก็ไม่ได้ตัวครับ พอมาที่คันนี้นี่ นี่ อีกทีครับผม โอ้ น่าจะเป็นโลอ่ะเดี๋ยวลองไปชั่งกันหน่อยเนาะถึงหรือเปล่า ก็ กู้เบ็ดดูเบ็ดครบแล้วนะครับวันนี้ยังไม่มี ชะโดชั่งให้ดูเนาะก็เดี๋ยวมี <laughs> ปลาช่อนครับชั่งหน่อยแล้วกัน นี่ เอา ไม่ได้ชะโดก็ได้ปลาช่อนก็ยังดีนะครับได้กับข้าวโอ้ โลหนึ่งขีดอะครับ โลฟาโลฟาตัวนี้นี่ ก็ ธงชะโดไว้เจ็ดคัน กู้รอบเย็นเนี่ยได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ กัดปลาไหล ไป อีกหนึ่งคันครับผมแต่ที่เป็นครั้งแรกของคลิปนี้ในพาน ปลาช่อนมันกัดลูกปลาไหลเนาะ เอ๊ะปกติไม่เคยโดนอย่างนี้นะ แต่แปลกเนาะรู้ว่ามันหิวตัวมันใหญ่มันก็กัดได้เหมือนกันเนาะ
อืมเออตัวมันใหญ่มันกินได้กันนะ
แต่เรายังไม่เคยเจอไง
อืม
แม่ปักเบ็ดกับชะโดกับเหยื่อปลาไหลเนี่ยยังไม่เคยโดนปลาช่อนกวนเนาะวันนี้โดนแล้วนี่ โอเคก็เดี๋ยว คลิปนี้ตัดไว้เท่านี้ก่อนแล้วเราเปลี่ยนเหยื่อกันไว้แล้วครับแล้วเดี๋ยวมากู้กันอีกทีรอบเช้าจะได้ชะโดไหมได้ตัวไหมเนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นกันครับผม มาครับผม ก็ จากคลิปเมื่อวาน ที่เราได้ปลาช่อนใหญ่ไว้ตัวเนาะในพาน แล้ววันนี้เนี่ยมากู้ช่วงเช้าครับ ไม่ได้ตัวเลย แต่เรามีเหยื่อเพิ่มเราก็เกี่ยวไว้อีกวันหนึ่งแล้วนะในพานนะ แล้วนี่ใกล้จะมืดอีกแล้วนะวันนี้ <laughs> มีไหมอันนี้เหมือนมีโดนกัดเนาะ
เหยื่อหมดไปแล้วอ่ะ
มันกัดเหยื่อไปอ่ะ แต่
กินเหยื่อไปหายแล้ว
แต่ว่าไม่ได้ตัวครับ <laughs> ในพาน เราล่าชะโดหมายนี้กัน น่าจะ สองวันสองคืนแล้วไหมเนี่ยฮะ <laughs> เออจะโดนบ้างไหมครับ ไป เดี๋ยว <laughs> นี่ให้ดูซะก่อนบรรยากาศคลองใหญ่ นี่ครับ ก็ออกมาข้างนอกนี่โล่งๆหน่อย คลองเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อตอนมาปักเนาะชื่อว่าคลองบ้านท่าเลื่อนนะครับ ฮะ เอาเอาเอา เฮ้ยจริงเหรอ โดนจริงเหรอ เฮ้ย แม็กตะโกนเรียกนะครับ โดนจริงเปล่า เป็นเปล่า ไหนอะ ไหนไหนไหน ไม่เห็นดิ้นเลยว่าแม็ก
ไปดูใกล้ๆ
เฮ้ยทำไมคันไม่ล้มเลยอะ
หัวแข็งปักเลย
ฮะ
มดด้วย
นี่เหรอ ไหนไหนโอ้จะมืดแล้วด้วยครับ ไหนตัว อู้นู่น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 จะดูจริงๆครับ อู้อู้อู้อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยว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 ฉากมานี่หน่อย ชะโดครับ ติดเบ็ดแล้ว อ่ะมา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  ไฟก็ไม่ได้เอามากันแล้วในพันนะ แม่ อ่ะ
เลยจะเกะกะ
<laughs> เดี๋ยวเอาขึ้นลำบาก เอาดูครับ อุ้ย
โตอยู่โตอยู่
โตยูโตยู นี่ครับ โดนกันมืดๆอย่างเงี้ยนะ <laughs> โอ้ยเอาขึ้นเลย โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไปไป <laughs> แม่ไม่น่าหลุดสามหรือเปล่าเนี่ยเนาะนายพาน หรือในพานว่าเท่าไหร่สี่ถึงไหม
อืมถึงอ่าถึงสี่อ่ะ
โอ้ย เนี่ยเดี๋ยวดู โอ้มีลุ้นถึงสี่อยู่เนาะ แม่ นึกว่าไม่โดนแล้วครับเดินมาแบบหอเหี่ยวแล้วนะ แม็กตะโกนแหมรีบวิ่งมาเลยครับผม ไปแล้วครับถือไปหากระชังใช่ไหม <laughs> เดินลอยๆไม่ได้เอาถุงอ้วนใส่ปลามาด้วยนะนายพัน เอามีชะโดให้ดูกันอีกแล้วครับ
ฟังมา มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
<laughs> มองไม่เห็นแล้ววะ ฟ้าจะมืดแล้วนะ ระวังนะนายพัน อันตรายอยู่นะ ไปอยู่อยู่แถวแถวปากชะโด อ่ะแม็กมีครีมนี่มีครีม แม็กเพิ่งไปตกปลาเพิ่งกลับมานะ <laughs> มีอุปกรณ์ครบครับ กระชังปลาเอามาหมันชะโดก่อนนะแม็กนะ
จะช่างเปล่าเนี่ย
<laughs> อ่ะใส่ถุงเลย ไปกลับบ้านกันครับมีชะโดช่างให้ดูกันแล้ว ค่ำนี้
อะไรนะ
<laughs> อ่ะอ่ะว่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนก็ได้มืดแล้วไป มาครับลองชั่งกันดูหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ในพานละเท่าไหร่
สี่สอง
สี่โลสอง แม็กเอาเท่าไหร่
สี่ครึ่ง
สี่โลครึ่งเหรอ ช่างณเดชน์เอาสามโลแปดก็พอครับเอา ดูกัน อะไร เฮ้ยทำไปเล่นไป โอ้ยสี่โลสองจริงๆเว้ยในพานเป๊ะเลย นี่ ไม่หนักอยู่ชะโดตัวนี้นี่ อืม ก็ถือว่ายัง ได้ชั่งกันนะได้ได้ชูตัวกันนะสองวันสองคืนนะนายพาน อ่าเมื่อวานเย็นเนี่ยเราชั่งปลาช่อนไปแล้วใช่ไหม อ่ะมาวันนี้มีชะโดให้ดูกันแล้วครับผม ก็เดี๋ยวจะเอาไปทำเมนูอะไรเนี่ยตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเรานะครับ มาครับก่อเตาตั้งกระทะใส่น้ำเนาะ
ค่ะ
น้ำเดือดแล้วใส่อะไรครับ
โรยเกลือค่ะ
โรยเกลือไปหน่อยๆนะ
ค่ะ
วันนี้แม่ครัวจะทำเมนูอะไรครับ
ลวกจิ้มปลาชะโดค่ะ
ปลาชะโดลวกจิ้มเหรอ
ค่ะ
อ่ะก็พบกับยายเฉยตอนสาวๆใช่ไหม ใส่เกลือไปแล้วทำไงต่อครับ
ใส่เครื่องค่ะ พวกข่าแล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ
อ่ะใส่เลยครับ เราจะตั้งน้ำกันก่อนนะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็โรยเกลือเนาะตัดคาวนะครับ
ค่ะ
อ่าจากนั้นก็รอให้น้ำเดือดอีกรอบนะเปียว
ค่ะ
อ่ะพอน้ำเดือดได้ที่แล้วก็ใส่ปลานะเปียว
ค่ะ
เราจะใส่ทีเดียวเลยเนาะ
ค่ะ
ปลาชะโดที่เราไปปักเบ็ดได้กันมานะครับประมาณสี่โลอ่ะ อ๋อไซส์ไม่เล็กครับ <laughs> คลิปนี้ได้เห็นปลาชะโดกันอีกแล้ว นี่ เมนูนี้เนี่ยเราก็จะลวกให้พอสุกไม่เยอะนะเปียวนะ
ค่ะ
สุกเยอะปลาชะโดเนื้อมันจะร่วนจะแหลกนะครับ ลวกให้สุก กำลังดี เนี่ยครับพอเนื้อออกชมพูชมพูแบบนี้เนี่ยเราก็จะทำไงครับเปียว
โรยขิงค่ะ
ขิงซอยเหรออ่าเพิ่มความหอม
ค่ะ
อ่ะเนี่ย เนื้อเริ่มออกขาวแบบนี้ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วค่ะ
อ่ะตักผักใส่จานครับ หรือจะตั้งหม้อตั้งกระทะแล้วก็ล้อมวงกันคีบจิ้มลวกค่อยๆลวกค่อยๆกินก็ได้เนาะ
ค่ะ
แต่อันนี้คือลวกให้เสร็จแล้วไปนั่งกินด้วยกันก็ได้ครับผม นี่ ดูครับ โอ้เนื้อเน้นๆเต่งๆครับ จากนั้นก็โรย
กากหมู
กากหมูอ่า เพิ่มความน่ากินเข้าไปครับ <laughs> อ่า สุดท้ายยังไงครับ
โรยกระเทียมเจียวค่ะ
อ่าโรยน้ำมันกับกระเทียมเจียวนะโอ้ย
ค่ะ
หอมขิงฟุ้งเลยนะเปรี้ยว
ค่ะ
เครื่องสมุนไพรนี่สุดยอดครับ นี่ ชะโดลวกจิ้มครับผม ตอนจบก็มียายเฉยสาวใหญ่มาประกบกับยายเฉยสาวน้อยด้วยเนาะแล้วก็มีใครมาด้วยครับนะ ฮะ อันนี้หลานยายเฉยเหรอ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวลองมาชิมกันหน่อยนะเปรี้ยว ดูนะครับ เป็นเมนูชะโดอีกหนึ่งเมนูเนาะที่ ทำกินแล้วก็น่าน่าอร่อยใช่ไหมเปรี้ยว
ใช่ค่ะ
อ่ะ ทำเองชิมเองนะนี่ ร้อนนะ
อืม
อืม
ใส่กากหมูด้วยค่ะ
อืม <laughs> อ่ะ มันจะอร่อยตรงกากหมูกับกระเทียมเจียวเนี่ยเนาะมันจะทำให้มันๆครับอ่ะคนนั้นชิมไหม
ใช่ค่ะ
จิ้ม
อ่ะอ่ะให้น้ำเปรี้ยวป้อนอ่ะ อ้ำร้อนหน่อยๆ เป็นไงครับเด็กน้อยก็ชอบนี่อ่า ก็ใครอยากลองก็ไปลองกันนะครับสำหรับเมนูชะโดเมนูนี้เนาะ โอเคก็เดี๋ยวให้เปียวปิดคลิปนะครับเพราะตอนนี้
กินนะ
เริ่มวุ่นแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะ อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปพร้อมกัน อ่ะตะโดก่อนพูดถ้าชอบ
ก็ชอบถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์
ถ้าชอบคลิปนี้ อ่า
กดหัวใจนะครับ
อ่า แล้วเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ อ่ะ
คลิปนี้ขอไปลาก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่า <laughs> อ่างั้นคลิปนี้ลากันเท่านี้เนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย
เบาเลย
<laughs>